สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
บนล่าง
สวัสดีกับทุกคนทุกท่านครับสวัสดีอยู่กับเติ้ล ตะวันหมอดูเศรษฐี ทุกท่านครับบนออกเก้าเก้าสี่ บนออกเก้าเก้าสี่ล่างออกสี่แปดแปดสี่ครับ อย่างที่ผมวิเคราะห์แล้วไม่มีผิดคือสี่กับห้า สิบบนสิบล่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทักษาก็มา บนล่าง หนึ่งกับเก้ามาหนึ่งตัว นะครับหนึ่งกับเก้ามาหนึ่งตัว รวย นะครับ โอ้โหพี่น้องคะ ถ้าดูจากเลขไอ้ไข่สี่แปดแปดสี่โคตรของโคตรรวยเลย อ่ะทุกท่านคะ อ่าโบดูนะฮะในเลขทักษาผม เลขทักษาอาจารย์บอกว่าสี่กับห้ามาหนึ่งตัว นะครับสี่กับห้ามาหนึ่งตัว และอีกอย่างหนึ่งบอกว่ามารัฐบาลงวดนี้มาบนล่าง ชัดเจน นะครับมาทั้งบนทั้งล่างสายด่วนหนึ่งกับเก้าก็มานะครับนี่ดูรัฐบาลบนล่างสี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่รวยนะครับทักษาบนล่างมาบนมาล่างฟันที่ล่างครับ อ้าวดูนะบนรัฐบาลสี่กับห้าลูด สี่แปดสี่เก้ารวย นะครับ และทักษาบน ทักษาบนล่างนะครับฟันที่ล่าง ฟันที่ล่างออกสี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่ ออมสินก็มานะครับออมสินสามเจ็ดเจ็ดสามมา วันนี้บอกชัดเจนว่า สูตรอาจารย์กลับมาอีกหนึ่งรอบ ให้รูดรัฐบาลสี่กับห้ามาทั้งบนทั้งล่าง บอกแล้ว นะครับและทักษาบนล่างให้ฟันล่างออกสี่เก้าเอ้ยสี่แปดแปดสี่และสำคัญกว่านั้นคือเลขไอ้ไข่ ชนกับอาจารย์ เลขไอ้ไข่นาควัตชนกับอาจารย์เขียนให้เลยนะครับนี่ สี่แปด สี่เก้าดูนะครับนี่ นี่คือไอ้ไข่นักวัฒน์ นะครับเขียนแจกบ่รวยบ่ถือแต่เสาหัวอ่า สี่เก้าเต็มเต็มบนนะครับแล้วก็สี่แปดนี่คือการวิเคราะห์ นะครับนี่คือการวิเคราะห์เมื่อเช้าบอกว่าสี่กับห้ารูดได้เลยเพราะมาบนล่างแต่มั่นใจล่างมากกว่า ชัดเจน
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สูตรของอาจารย์นั้นมาล่างครับพี่น้อง อ่ะเพราะอาจารย์แม่นล่างนะเออก็ดีใจนะครับทุกท่านดีใจไหมดีใจ รวยกันสนั่นค่ะ เอาจริงรวยกันสนั่น บอกไว้อีกอย่างหนึ่งครับผมผมต้องบอกไว้ว่า เราเราสร้างบารมีเนี่ยการสร้างบารมีบุญเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราทำผมเชื่อผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือ นะครับอีดูนะ อ่าสี่เก้าเก้านี่ บนสายด่วนบนสั่งล็อก สายด่วนบนสั่งล็อกหนึ่งกับเก้า นะครับสายด่วนสั่งล็อกนะครับ อ่านี่ดูนะ สายด่วนสั่งล็อกเลยอ่าให้ซื้อทุกตัวนะครับดูนะครับ อ่า สายด่วนสั่งล็อกเก้าครับพี่น้อง ชัดเจน เมื่อเช้าคุยอย่างนี้ออมสินก็มานะถ้าดูไม่ผิดอาจารย์บอกอย่างนี้ แม้แต่เลขจะชน นะครับแม้เลขชน นะครับอาจารย์บอกแล้วตั้งแต่แรก บอกว่าสิบหกตุลาสี่กับสามมาได้หลักสิบ นั่นก็คือสามกับแปด หนึ่งพฤศจิกาศูนย์กับสี่มาทั้งศูนย์และสี่ สิบหกพฤศจิกาห้ากับหกฟันบน หก หนึ่ง หนึ่ง หกและงวดนี้สี่กับห้ามาได้หลักสิบรูดสิบอย่างเดียว อาจารย์รูดสิบตัวละ ห้าพัน บนล่าง รวย นะครับแต่แต่เราก็บอกว่าเฮ้ยบุญเราไหมสิบหน่วยเนี่ยเราต้องกลับด้วยนะเพราะว่าเราไม่มั่นใจในสูตรเพราะบางครั้งมันมาจริงสี่กับห้ายังไงมันก็มา มันก็มาผมบอกอย่างนี้สี่กับห้ามันต้องมา นี่คือเมื่อเช้าพูดแบบนี้ นะครับเมื่อเช้าและสายด่วนเขาสั่งล็อกหนึ่งกับเก้าบน เก้ามาครับ นะฮะ พี่น้องคะ ไปตามสูตรไปตามสูตรนี่คืออาจารย์บอกเมื่อเช้า นะครับ ดูเห็นไหมฮะ สูตรรูดของอาจารย์คือสี่กับห้าอยู่ในทักษาหนึ่งธันวา แปดกับเก้ามาบน อาจารย์บอกว่าแปดกับเก้ามาบนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่แปดกับเก้ามาบนอาจารย์พูดอย่างนี้ ใช่ไหมฮะบางคนถามว่าอาจารย์ มันมันมันได้ยังไงแบบไหนครับผมผมก็งงงงค่ะอาจารย์ขาหนูหนูจะได้แบบไหนยังไงผมก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าใครซื้อตามที่อาจารย์บอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใครซื้อตามที่อาจารย์บอกเขียนให้เมื่อเช้านะฮะแป๊บหนึ่งหาก่อน มันหลายหลายมันหลายใบอ่ะ นะครับ อาจารย์ก็บอกแล้วแปดกับเก้าบอกชัดเจนนะครับแล้วก็ใครซื้อขอให้รวยใครซื้อขอให้มีโชคนะครับรวยกันสนั่น นะครับสวัสดี